กับสบายดีสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนสมองสุบอน พอๆกับซ้ำน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ มีตลาดนัดย่าด่อนไปเอิ้นแต่เช้าๆผมให้พาลงมาตลาดนัด มื้อนี้เพิ่นสิมาจ่ายตลาดพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเพื่อนเพิ่นมีงานเด้ เฮาก็เอาซาเล้งมา ไปเบิ่งนำกันว่าเราสิซื้อหยังแหน่ รีบไปไสล่ะตลาดบ่หลายมื้อนี้ เออ พาเพิ่นมาแล้วพี่น้องบ่แม่นมาซื้อได้ เพิ่นสิมาซื้อผักซื้อหมี่ ได้หยังล่ะย่า ฮะ บ่มีบ่
ตลาดมันยังยังตะกี้เอ็ดงูกับ
เนาะ เออ
บ่เห็น
<laughs> เพิ่นยังมาซื้อหอมพี่น้อง เนี่ยน้องลิงขายหยังเนาะ ขายหยังย่า ถุงเท่าไหร่ย่าน่ะ อืม โอ้ เด้ย่าใบซาวนำเจ้า ย่าใบซาวเออสี่สิบ เออ เพิ่นยังมาซื้อหอมพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นสิจัดงานผูกแขนบ่ อืมเฮามาสวยโพด ขายมากระโพดบ่ปะ โพดขาว
จ้า สวัสดีพี่น้องมาเด้อมาขายมาลงตลาดได้มันนี่นะ
ปลารุ่น <laughs>
มันนี่มาลงตลาดเออข้าวโพดขาว
ผักบักใหญ่เนาะ
เก้าบาท น้ำอ้อยเด้อน้ำอ้อยเด้อยังสามขวด
<laughs> น้ำอ้อยก็มี
เย็น
มาคุง สงสัยติดสงกรานต์คนเลยบ่หลาย เขียดบ่ยะนะ อืม ตัวบักใหญ่เนาะ อืม เขียดน้อยพี่น้องถุงซาวบาท
บ่ได้มากินเลยลูกน้ำอ้อยเจ็บคอ
อืมเพิ่นเมาเลยพี่น้อง สองธงไปเลย อะไรขายเสื้อผ้าหมอน เอายังบ่ได้หยา
อะไรนะ
อันนี้ชิ้นหมูพี่น้อง
สองร้อย
เจ้าได้จะได้หมูบ่หยา เจ้าอยากได้หมูบ่
สิมันโล เอา
โลโลเท่าไหร่จะจ่อย
พอแล้วโลนึงค่ะ
มาจ่อยโลเท่าไหร่
อ่าร้อยสามสิบบาทสามชั้นร้อยเก้าบาท
เครื่องหนึ่ง
หึ
เครื่องหนึ่งเขาขาย
พาหน่อยนะครูเนาะครอบครัวสี่สิบพันกีบแม่ตายหนึ่งร้อยเก้าบาท แม่เตี้ยหนึ่งร้อยบาทพ่อสงห้าสิบพันกีบ แม่แต๋วหนึ่งร้อยบาทแม่ไส้ หนึ่งร้อยเก้าบาท พ่อใหญ่ที่สองหนึ่งร้อยบาท
เอาคุณค้าก็ได้มั้ง
พ่อของ
คุณค้าก็งามนะเยอะแกะให้ใหม่ขนาด
เอาขาบางอย่างมันจะงามเนาะ
กำลังเนี่ยเป็นก้อนครับอันนี้นะ
เอาข้างหลัง
กำลังเนาะ
ข้าว
สองโลแล้วเนาะ
สี่สิ
ข้างหลังเอาโลนึงเด้อ
เอาแล้วนะมันงาม
นางแต๋วหนึ่งร้อย
อื มจะเอาขาหน้าหรือขาหลังหยา
ได้เนาะ
ขาได้แซ่บ
ของเส้นวะ
ขาได้แซ่บเอาโล
ขานี่เลยเฮา
เออเอาขา
เอาตัวนี้เลยโลหนึ่ง
สิบบาท
นางหง
อ่า
ครอบครัว หนึ่งแสน
เอื้อยเพิ่นก็มา สบายดีเอื้อยมาคือกัน หากะมาบ่ สบายดียาย เลย
สองสามสองสอง นี่เนาะ สองโล
แม่แต้มหนึ่งร้อยบาท
อาทิตย์หน้าเลี้ยวสงกรานต์พอดีมากันนี่
ทานแอหนึ่งร้อยเก้าบาทแม่พอนุช
หาเงิน
หนึ่งร้อยเก้าบาท
สงกรานต์นี่นี่
แม่แพ้ หนึ่งร้อยบาทเจงาม
ที่สิบเจ็ด บ้านแล้ว บ้านแล้ววันที่
เจงามหนึ่งแสน
มื้อนี้วันที่
สี่
ทานบุญมา
แม่นบ่
เห็นบอก
ยังสองมื้อสามมื้อก็ฮอดแล้ว
ห้าร้อยบาท
พอดีรถสองโลสองมือสามมือเบิดสองโล
อืม
ขายมั่วบ่
ขายดีพี่น้องเอ้ย
ทานใหม่
นี่บวกเข้า
ต่อคิวเอาเลย ต่อคิวซื้อ
แม่ตา
ใช่สองสามมือ
แม่ตาหนึ่งร้อยบาท นางหนึ่งเก้าพันเก้ากิโล
อยู่ตัวเสียโอ้ย
ไป สตอนแล้วมาสก่อนคือว่าเสียโอ้
แม่ต้องเก้าพัน
โลเท่าไหร่ก็
ร้อยสามสิบ
แม่ยิ้มมา
โลเท่าไหร่
ร้อยสามย่า เอาละแม่สองโลโลด
สองโลตัวนั้นงาม
อ้าเต้า
สามโล นี่
สามร้อย
สามขีดกับสี่สิบบาท
อื่น นี่เด้นี่เพิ่นบ่ได้ไปแหละครับ เพิ่นบ่ได้ไปนะ เด้นี่
ถ้าอันยาด่อนซื้อหมู
ตะกี้มาช่วย
คนนั้นมาซื้อหลายอยู่แต่ว่าของขายบ่หลาย
เออ เออมาอย่าง
ตัวนี้เนาะ โลครึ่ง เลยก็ได้เนาะขีดเดียว เจ็ดสิบ
เอาคุณแม่มาเนาะแม่ที่พันหนึ่งร้อยบาท แม่ที่หนึ่งร้อยบาทแม่
ขีดหนึ่ง
แม่พันเก้าพันกีบแม่เบอร์ แม่สองหอม
สิตีพอค่ะอะไร
ยังยังยัง
ร้อยเก้าบาทแม่
ใจตัดเป็นบ่ถึง
หนึ่งร้อยบาท พอเผา
มีน้ำมันจอย
พัน
เห็นแต่คนกรุงเทพมาย่างตลาดพี่น้องเอ้ย ก็จะมาจากกรุงเทพมาเที่ยวสงกรานต์
พระจันทร์ นางเที่ยวพระจันทร์สามแสนกีบแม่นุชห้าสิบพันกีบแม่ หนึ่งร้อยบาทแม่เถาละพันหนึ่งร้อยบาทแม่เลี้ยง หนึ่งร้อยบาทพันบอยหนึ่งร้อยบาทแม่นุช ห้าสิบพันกีบแม่บุตรห้าสิบพันกีบ ทานพุทธตักเก้าบาท พอพอเนาะ
คนลายหนึ่งอยู่ทางน่ะฮามาสวย
อืม
ทำแสงสว่างมาสู่เนาะถือว่ามาจากประเทศไทยเนาะถือว่าพอ
ม่วน
พอห้าร้อยบาท
แม่น้องมิ้นเอาไป
บ่มีแต่ยาเอา
ต่อยอดเก้าบาทแม่ผู้ใหญ่ เจ้าอธิการวัดคุณหัวคำเนาะถือว่า
เอายังอยู่มันยา
หนึ่งร้อยบาทผู้บาทเนาะเจ้าอธิการวัดเนาะจากมาต่อยอด ทานออนเนาะต่อยอดเจ็ดสิบบาท ทานอ่อนต่อยอดนอนหนึ่งแสนกีบ ถือว่ามา เนาะ มีอยู่จำนวน หนึ่งหมื่น พันสี่ร้อยบาท สองล้านหกแสนหกพันหกพันกีบเนาะถือว่ามาถือเนาะแต่ผมว่าต่อยอดไม่เนาะคือถือว่ามีทานเนาะครอบครัวสองร้อยบาท ใจเนาะหนึ่งร้อยบาท ทางหนึ่งร้อยบาทเนาะแต่ทางทางว่าเนาะเดินมาจาก เนาะตะกอนปักตู้ถือว่าเพิ่นก็ได้มาต่อยอดเนาะ ถือว่าเป็นเงินจำนวนที่สองพันกีบเนาะ หนึ่งร้อยบาทเนาะ ทาง
ได้ยาพัก ยาโดนพอจะได้ผักหอม ขายปิ้งไก่อะ
หาได้เด้อเขาเมื่อกำลังว่าสิอาบน้ำชินรัดเอิกอยู่คันสิไปน้ำกับเขา <laughs> มันแซวมาแล้ว
ไปแล้วยาดอนเราสิเมื่อไรได้นี่ละพร้าว
มาซื้อน้ำใจน้ำลาย
มาบ่ทันผักหอม ปานิดว่าถาได้เด้อว่าซั่น
นี่
อืม ยาเอานะแม่ว่ามักนาวนะยา มักนาวนั่นน่ะ
ไม่ใช่มันบ่มี
ฮะหันสติมน่ะไหนปักลายหนึ่ง ป้าเตอพี่น้องเพิ่นจ่ายตลาดจะสวดกระตา เอา ด่ากันก็มีบัดนี้ เด้พุ่นยาอยู่ทงอยู่ลุ่มพุ่น ให้เราจะแต่งให้ เท่าไรยายายมังนาวนี่
เออเออแม่นเบิดเลยนะ เก้าบาท
เจ้าอยากได้จักบาท โอ้ยอย่าได้
เก้าบาทอ่ะ
เด้พุ่น
เอาบ่
เด้ยาดอนเจ้า
เพิ่มเท่าไหร่เก้าบาท จ้าเฮ็ดไหมนะนุ
อาหารสด หึโอ้เติร์ดบ่มานะครับ อ้าเต้าขี่รถใหญ่มาอีก น้องก็มาบ่ น้องน้อยก็มาบ่ อ้าเต้าเลยล่ะลงตลดเลย
ทุกอย่างนะขายอยู่เป็นค่ะที่เด็ดตู้จุกเบิด คอยก็คอยสิมาซื้อน้ำลาว
มาเลยพี่น้องพวก อ้าเต้า
ขายนั่นไหนอันนี้นะ เอาละเอาสิ ปลาทูนี่ เราหายอยู่
ปลาทูเอ้ยแม่ค่ะ
ปลาทูนี่ขาย หกสิบบาท
ทีมงานวัยรุ่นมาแล้วพี่น้อง <laughs>
ไปแม่พิน แต่ไม่นิดบ่
ค่ะปานี่
ข้างหน้านะเบิดแล้วบ่
ค่ะ ค่ะ
อ่ะขอเงินแม่จ้ะแต่แม่เขาได้เงินแซวนะ
ไปลอย ฮะเออมองไปอะไรเงินฮะ หามาจ้าจ้าพี่ วะ <laughs> จะกี่กันเลยเลย ฮะ นี่ มาแล้วไอ้บ้าเตอ แกมันได้เสือกันยามันหอน ใส่ระยะร้อนได้ปะเนี่ยเสียเลย ป้าเต็มกระตาบ่หย่าอยากเอาหยังอีกบัดนี้
นี่เป็นนัว ซื้อเนาะซื้อเนาะใส่กันเนาะ
หึ อิหยัง
เป็นนัว
เออปะ
นี่มีบ่นี่เต็มอยู่นี่
บ่มีเขาบ่ได้มาแล้ว สิได้พากันเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามและรับชมเด้อ อยู่ดีมีแฮงเว้ยสุขุสุคนพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี หึ
ถ้ามันได้ค่ะ
<laughs>